ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งานตัวซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ของตัว GSP-6 นะครับจะเป็นตัว Data Logger นะครับจะเป็นแบรนด์ของ ELITECH นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับจาก หน้าเว็บไซต์เลยนะครับเข้าที่ ELITECH Online นะครับแล้วก็ /software นะครับจากนั้นกด ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของ Windows นะครับ เป็นตัวนี้นะครับเมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการ setup นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เชื่อมต่อตัวเครื่องนะครับ GSP-6 นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับเมื่อเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ หน้าตาซอฟต์แวร์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้านะครับตัว เครื่องนะครับ connect กับตัวคอมพิวเตอร์ นะครับมันก็จะมีตัวคำว่า GSP-6 ขึ้นมาครับแสดงว่ามัน connect กันถ้ามันไม่ connect นะครับมันจะขึ้นว่า unconnect นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ parameter นะครับเพื่อทำการตั้งค่านะครับ เราจะตั้งค่าคือ log interval นะครับตัวนี้ก็คือเราจะกำหนดให้มันบันทึกทุกกี่ วินาทีนะครับกี่นาที นะครับ ต่ำสุดจะได้10วินาทีนะครับแล้วก็ระยะเวลาของ10วินาทีก็มาดูที่ run time นะครับมันก็จะได้ประมาณ1วัน20ชั่วโมงนะครับ26นาทีตรงนี้นะครับถ้า เราเลื่อนเวลานะครับ ระยะการเก็บมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ นี่คือ อันนี้นะครับจะเป็นการหยุดโดยการกดปุ่มนะครับมันจะมีปุ่มในตัวเครื่องนะครับหรือว่าเราจะ ไม่ต้องการหยุดนะครับแล้วก็ disable ไปนะครับ ก็มีหน่วยนะครับองศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์นะครับแล้วก็มี stop นะครับเมื่อ ตัวเครื่องบันทึกเต็มนะครับหรือว่าจะให้เป็นแบบบันทึกซ้ำไปเลยนะครับทับไปเลยนะครับ stop บันทึกเต็มนะครับ นะครับจากนั้นนะครับเราก็ save parameter นะครับ save parameter มันจะขึ้น parameter set success นะครับ ตกลงนะครับแล้วก็ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็กด ปุ่มตัวเครื่องนะครับ นะครับกดปุ่มที่ตัวเครื่องนะครับของตัว GSP-6 นะครับให้ขึ้นสถานะ รูปสามเหลี่ยมหรือสถานะ Play นะครับที่ด้านบนหน้าจอนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเรา จะลองดาวน์โหลดข้อมูลนะครับลองดาวน์โหลดข้อมูลนะครับแล้วก็เสียบ ตัว เครื่องนะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์ เข้าคอมพิวเตอร์เลยนะครับแล้วก็ รอดูนะครับมันขึ้น connect กันนะครับมันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติเลยตัวนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่ กราฟนะครับมาที่กราฟ นะครับมันจะมีหน้าตากราฟขึ้นมานะครับแบบนี้ จะดูเป็น table นะครับ table ก็ได้นะครับอาจจะเป็นตารางแบบนี้นะครับ export นะครับเราก็กด export file ตัวนี้เลยแล้วก็เลือกเลยว่าเราจะเอาเป็น PDF Excel นะครับ เป็น PDF นะครับ ทีนี้เรามาดูที่เรา export นะครับก็ดูข้อมูล นะครับมันก็จะเป็นไฟล์ อย่างนี้ขึ้นมา ไฟล์ที่เรา export มานะครับหรือจะ export เป็น Excel นะครับแล้วก็เป็น Excel นี่เป็น Excel ไฟล์นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ นี่เป็น Excel นะครับ วันนี้เป็น PDF นะครับก็จะเป็นลักษณะ Data แบบนี้นะครับ ในส่วนของ Excel นะครับ อันนี้จะเป็น Data ของ Excel ก็จะมีข้อมูลเป็น Table มาให้นะครับ ในส่วนของการลบข้อมูลนะครับ เราสามารถ format ข้อมูลได้นะครับ ก็คือเราต้องกด stop ก่อนนะครับ กด stop นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีคำว่า format นะครับ เราก็ทำการ format ข้อมูลได้เลยนะครับ อันนี้มันจะมีข้อมูลอยู่ที่ 21 ข้อมูลนะครับ แล้วก็ลบคลิก format นะครับ ข้อมูล มันก็จะกลับมาอยู่เป็น 0นะครับ 0 ข้อมูล นะครับ ก็คือไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ เราทำการ format ไปแล้วนะครับ เราก็มาทำการตั้งใหม่นะครับ ถ้าเราจะทำการบันทึกใหม่นะครับ เราก็ทำการ ตั้งค่าใหม่นะครับ ก็มาที่พารามิเตอร์เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ตั้งค่า log interval นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ alarm หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมี alarm นะครับ stop นะครับ แล้วก็จะมี หน้าจอนะครับ เราจะโชว์ตลอดเวลาหรือเปล่านะครับ หน้าจอของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราจะโชว์ตลอดเวลาเราก็ always on ไว้นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ หน้าจอมันก็จะโชว์ตลอดนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็น 15 วินาทีก็คือ 15 วินาทีมันก็จะดับ นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับของตัว GSP-6 นะครับ เบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับ